ในปัจจุบันปัญญาประดิษฐ์หรือ Artificial Intelligence ที่เราเรียกกันว่า AI นั้นเป็นเทคโนโลยีที่มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม คมนาคม และอื่นๆ อีกมากมาย แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า AI ก็มีประโยชน์ทางด้านสังคมเหมือนกันนะ ในปัจจุบันนอกจากประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้ว AI หรือปัญญาประดิษฐ์ยังมีประโยชน์ในด้านสังคม โดย AI ชนิดนี้เรียกว่า Natural Language Processing หรือเรียกสั้นๆว่า NLP ค่ะ ซึ่ง AI ประเภทนี้สามารถประมวลผลจากเสียงพูดหรือตัวหนังสือ โดยสามารถเข้าใจโครงสร้างในการตรวจจับการละเมิดลิขสิทธิ์ใน YouTube โดยมีการใช้ NLP ผ่านซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Content Identification Tools หรือเรียกว่า Content ID ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเจ้าของลิขสิทธิ์งาน โดย Content ID จะจัดการและตรวจสอบเนื้อหางานที่อยู่ใน YouTube ซึ่งหากตรวจพบว่าเนื้อหาที่ทำขึ้นนั้นมีการลอกเลียนแบบภาพ เสียง วิดีโอ หรือทำนองเพลง ซอฟต์แวร์ดังกล่าวก็จะแจ้งไปยังตัวเจ้าของลิขสิทธิ์ ทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์บล็อกวิดีโอที่มีเนื้อหาลอกเลียนแบบตน หรือมีสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้ผู้ที่สร้างสรรค์ที่ไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์นั้นใช้ผลงานได้ แต่หากเกิดการสร้างรายได้จากโฆษณาในวิดีโอที่ถูกอ้างสิทธิ์นั้น รายได้จะตกแก่เจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ กล่าวคือการใช้ AI ในรูปแบบนี้มีลักษณะเป็นศาลในคดีทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งสามารถชี้ถูกหรือผิดได้ โดยจากภาพดังกล่าว ระบบ AI ได้มีการตรวจพบถึงเนื้อหาที่มีความเหมือนกับเจ้าของเนื้อหา ซึ่งเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของเจ้าของเพลง แต่เจ้าของลิขสิทธิ์ยินดีให้เผยแพร่ จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าในปัจจุบัน AI มีความสามารถในการเข้าใจถึงภาษาของมนุษย์ และสรุปใจความได้ ดังนั้น AI จึงถูกนำมาใช้งานในการช่วยงานด้านกฎหมาย โดยมีส่วนช่วยในการประมวลผลและตัดสินคดี ในหลาย ๆ ประเทศกำลังมีการพัฒนาผู้พิพากษา AI อยู่ค่ะ จากบทความภายใต้ชุดครุยผู้พิพากษาคือ AI บนเว็บไซต์ The 101 World ในบางพื้นที่ของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้มีการนำ AI มาเป็นตัวช่วยผู้พิพากษาในการพิจารณาคดี ซึ่งส่วนมากเป็นการประมวลผลข้อมูลมาชี้วัดแนวโน้มที่ผู้ต้องหาจะกระทำความผิดซ้ำ เพื่อช่วยให้ผู้พิพากษาตัดสินใจกำหนดระยะเวลาจำคุก หรือตัดสินใจว่าจะปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องขังหรือไม่ และในบทความเดียวกันยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าศาลในนครเซี่ยงไฮ้ของจีนก็ได้นำ AI มาช่วยด้วยเช่นกัน เช่น การถอดเทปคำให้การในชั้นศาลแบบเรียลไทม์ การตรวจสอบความถูกต้องของพยานหลักฐาน การจับผิดคำให้การของจำเลยที่ไม่สมเหตุสมผลหรือขัดแย้งกันเอง อ้างอิงจากสำนักข่าว Voice จีนหนุนผู้พิพากษา AI สะสางคดีดิจิทัลลดงานมนุษย์ ในปี 2562 ศาลไซเบอร์ หรือ Cyber Court ของจีน มีการเปิดตัวผู้พิพากษา AI ซึ่งผู้พิพากษาปัญญาประดิษฐ์นี้สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีการสังเคราะห์คำพูดและรูปภาพ มีรูปแบบเสมือนมนุษย์ สวมเสื้อคลุมผู้พิพากษานั่งบนบัลลังก์เพื่อช่วยผู้พิพากษาจัดการงานขั้นพื้นฐาน รวมถึงการรับคดีความต่างๆ เพื่อให้ผู้พิพากษาที่เป็นมนุษย์จริงๆนั้น มีเวลาให้กับการพิจารณาคดีมากขึ้น โดยผู้ที่ต้องการยื่นฟ้องในคดีที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถลงทะเบียนต่อศาลไซเบอร์ ผ่านทางแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนต่างๆ ได้ จากนั้นผู้ลงทะเบียนจะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนการยื่นฟ้องการดำเนินคดี รวมถึงการส่งหลักฐานและเอกสารประกอบ จากนั้นจะมีการส่งข้อความนัดหมายผู้เกี่ยวข้องในคดีมาให้ปากคำ หลังจากนั้นผู้พิพากษาที่เป็นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะไต่สวนและพิพากษาคดีตามข้อมูลที่ได้รับ แต่ก็ยังมีผู้พิพากษาที่เป็นมนุษย์คอยให้คำปรึกษาและตรวจสอบกระบวนการตัดสินใจอีกต่อหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ยื่นเรื่องทั้งสองฝ่ายจะได้รับความเป็นธรรม แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผู้พิพากษา AI สามารถพิจารณาและปิดคดีได้ด้วยตัวเอง ในเนื้อหาข่าวยังได้ระบุอีกว่า การที่ผู้พิพากษา AI ทำคดีตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ โดยไม่มีการหยุดพักเหมือนคน ทำให้สามารถสะสางคดีได้อย่างรวดเร็ว โดยระหว่างเดือนมีนาคมถึงตุลาคมในปี 2562 เพียงระยะเวลาแค่ 9 เดือน ผู้พิพากษา AI สามารถปิดคดีที่เกี่ยวข้องกับโลกไซเบอร์ได้ถึงกว่า 3 ล้านคดีความ ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างรวดเร็ว จากข้อดีที่ได้กล่าวมาทั้งหมด ทำให้เกิดคำถามว่า หากประเทศไทยนำ AI มาใช้ตัดสินคดี โดยไม่มีผู้พิพากษาที่เป็นมนุษย์จะเป็นอย่างไร คำตอบของคำถามนี้สามารถวิเคราะห์ได้จากบทความ งั้นเราใช้ AI เลยดีไหม บนเว็บไซต์ The 101 World จากบทความระบุว่ามีงานวิจัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีการนำเสนอถึงรูปแบบการเก็บข้อมูลของ AI โดยยกตัวอย่างเช่น การที่คนจนและคนผิวสีถูกจับกุมในอดีต มีประวัติอาชญากรรมติดตัว ทำให้ข้อมูลของกลุ่มคนเหล่านี้ถูกบันทึกอยู่ในฐานข้อมูลของ AI จากนั้นเมื่อนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ในการฝึกแบบจำลองของ AI AI ก็จะเข้าใจว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะก่ออาชญากรรมขึ้นในอนาคต ส่งผลให้ AI ตัดสินใจจับกุมคนเหล่านี้เพิ่มขึ้นกว่าคนกลุ่มอื่น ทำให้สัดส่วนของคนกลุ่มนี้ในฐานข้อมูลยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก หาก AI มีวิธีการประมวลผลในลักษณะนี้ จะก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมในการตัดสินคดี กล่าวคือ AI จะมีอคติต่อผู้ที่ถูกประมวลผลจากลักษณะการกระทำในอดีตของตน การตัดสินของ AI อาจถูกมองว่าไม่เป็นธรรมโดยอย่างยิ่ง หากเป็นคดีอาญาที่การพิจารณาคดีอาญานั้นจะมีมาตรฐานการพิสูจน์ในคดีอาญาว่าจะต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้โดยปราศจากเหตุอันควรสงสัย ซึ่งผู้พิพากษาจะลงโทษจำเลยได้นั้น จะต้องไต่สวนจนแน่ใจว่าจำเลย หรือผู้กระทำความผิดนั้นได้กระทำความผิดจริง แต่หากเป็นคดีอาญาที่อยู่ในอำนาจของศาลแขวง ซึ่งกฎหมายกำหนดว่าเมื่อพนักงานสอบสวนจับตัวผู้ต้องหาได้ต้องส่งตัวไปยังพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องให้ทันภายใน 48 ชั่วโมง ตัวอย่างเช่น คดียาเสพติด คดีเมาแล้วขับ หรือคดีมีอาวุธปืนในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งคดีเหล่านี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษอย่างสูง ให้จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีที่จำเลยให้การรับสารภาพ ศาลจะพิพากษาทันที โดยปกติศาลจะพิจารณาโดยใช้ยี่ต๊อก หรือบัญชีมาตรฐานกำหนดโทษผู้กระทำผิดในทางอาญา เพื่อไม่ให้เกิดความลักหลั่นของการตัดสินคดี เช่น คดีที่มีข้อเท็จจริง ครบองค์ประกอบความผิดฐานใด ศาลจะลงโทษเป็นโทษปรับหรือจำคุก หากจำเลยรับสารภาพ โทษจะลดลงเหลือกึ่งหนึ่ง หรือกรณีจำเลยไม่มีประวัติการกระทำความผิดมาก่อน ให้รอการลงโทษและคุมประพฤติ หรือให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ กรณีมีประวัติการกระทำความผิด อาจให้มีการเพิ่มโทษ เพื่อให้การกำหนดบทลงโทษในคดีมีลักษณะเดียวกันมีมาตรฐานใกล้เคียงกัน โดยคดีประเภทนี้สามารถนำ AI มาเป็นผู้ทำหน้าที่แทนยี่ต๊อกศาลเพื่อความรวดเร็วและโปร่งใส แต่ทั้งนี้ยังคงให้ศาลเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีอยู่ ในส่วนของการพิจารณาคดีความทางแพ่ง ปัจจุบันนิยมให้มีการไกล่เกลี่ยประนีประนอม การพิจารณาคดีของผู้พิพากษาที่เป็นมนุษย์ย่อมมีประสิทธิภาพมากกว่า AI เนื่องจากผู้พิพากษาที่เป็นมนุษย์ย่อมสามารถเข้าใจมนุษย์ด้วยกันเองได้มากกว่า AI โดยคำนึงถึงสภาวะ อารมณ์ สถานการณ์โดยรวมได้ดีกว่า AI ตัวอย่างเช่น คดีใดที่ผู้พิพากษาเห็นว่าอาจมีการประนีประนอมกันได้ ผู้พิพากษาอาจเลือกใช้วิธีไกล่เกลี่ยก่อนการเริ่มสืบพยานได้ และหากคู่ความทั้งสองฝ่ายตกลง ก็จะมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ โดยไม่ต้องมีการสืบพยานค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่ AI ในปัจจุบันยังคงไม่สามารถทำหน้าที่ได้ อีกทั้งการพิจารณาคดีหรือการตัดสินโดย AI จะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลขึ้นมาก่อน จึงจะสามารถประมวลผลและนำข้อมูลดังกล่าวมาใช้ตัดสินได้ แต่หากเป็นกรณีคดีที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน AI ก็อาจจะไม่มีความสามารถในการพิจารณาตัดสินคดีดังกล่าวได้ ดังนั้นกลุ่มผู้จัดทำเห็นว่าหากประเทศไทยจะนำผู้พิพากษา AI มาใช้ตัดสินคดีเพียงลำพัง เป็นสิ่งที่ยังไม่เหมาะสม แต่สามารถนำ AI มาใช้เป็นเครื่องมือตัวช่วยผู้พิพากษาในคดีบางประเภทได้ แต่ทั้งนี้ในอนาคตไม่แน่ว่าเทคโนโลยีอาจก้าวหน้าจนถึงขนาดที่ AI สามารถตัดสินทุกคดีได้อย่างยุติธรรมกว่ามนุษย์ก็เป็นได้ค่ะ